ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเพลินๆเลยครับคุณพิมพิมลครับเพราะผมกำลังอยู่หนึ่งในจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่หลายคนให้ความสนใจนะฮะของงานโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินนะครับเป็นจุดของที่เรียกว่าเป็นจุดโรงนวดนะครับเขาเรียกว่าโรงหมอยาหมอบีบนวดนะครับซึ่งจะมีการนวดที่หลากหลายมากเหมาะสำหรับชาวออฟฟิศอย่างเราด้วยนะครับอย่างผมก็จะเป็นการนวดคอบ่าไหล่นะฮะในขณะที่นอกจากนั้นก็จะมีเป็นการนวดฝ่าเท้าด้วยนะครับในส่วนที่อีกหนึ่งจุดสำคัญที่หลายคนมาต่อคิวกันยาวมากและผมก็รอคิวเลยเป็นทางด้านฝั่งนู้นนะครับจะเป็นการนวดทั้งตัวแบบจัดกระดูกนะครับโดยหมอสวัสดิ์จิตพรหมนะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานหิ้งโนราหมอยาผสมผสานกับตำราวัดเขาอ้อแหละครับ หมอสวัสดิ์จิตพรหมสืบทอดวิชาหมอยาจากคุณตาคือหมอสว่างจิตพรหมครับหมอไสยเวชศิษย์สำนักวิชาวัดเขาอ้อและทายาทสายตระกูลโนราจากฝ่ายปู่เอกลักษณ์การรักษาคือการผสานความรู้ด้านการบีบนวดด้านสมุนไพรครับที่สืบต่อกันภายในสายตระกูลหมอพื้นบ้านรวมถึงการบริกรรมคาถาที่ได้จากศาสตร์โนราและจากตำราวัดเขาอ้อครับ โดยเดือน 6 ของทุกปีจะมีการไหว้หิ้งครูหมอโนราครูหมอยาครูหมอตำแยและครูหมอบีบนวดสะท้อนถึงศาสตร์การรักษาต่างๆที่เชื่อมโยงกับโนราได้เป็นอย่างดีครับซึ่งหมอสวัสดิ์เองทำการรักษามา 16 ปีแล้วนะครับเคยไปรักษาไกลถึงรัฐสลังงอมาเลเซียครับ
ตระกูลของหมอเนี่ยมันก็เป็นตระกูลของมโนราอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าพ่อของหมอเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นคนทรงโนรา แล้วก็ที่บ้านก็มีหิ้งมโนรา พอเดือน6ตรงทุกเดือน6ลูกหลานก็จะมารวมกัน แล้วก็เปลี่ยนหมากพลูที่บนหิ้งมโนรา คือวิธีการรักษาของหมอนะครับ เหมือนที่หมอบอกเนี่ย คือต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปก่อนทำการรักษา ถ้าทางเชื้อโรคเนี่ยหมอต้องต้มยาล้างโรคก่อน เอาของเสียออกก่อน เพราะว่าอยู่ๆเรามาเอายารักษาโรคมันก็ตีกับของเสียดิ ทีนี้รักษาจิตก็เหมือนกัน หมอต้องขจัดรู้ปัญหาก่อนว่าไปอยู่กับลูกสะใภ้ไม่ถูกกับลูกสะใภ้ เห็นไหมเพิ่งย้ายที่อยู่ภรรยาเพิ่งเสียชีวิต แล้วไปอยู่กับลูกสะใภ้แล้วป่วย เห็นไหม
มันก็จะมีผลในเรื่องของทางใจ
ทางใจเขากังวลกังวลแล้วนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับมันก็ท้องอืดท้องอืดท้องผูกท้องผูกไม่ถ่ายไม่ถ่ายความดันมันขึ้น
โนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดิน เฮ้
เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กๆนักเรียนจริงๆแหละครับโดยเฉพาะนักเรียนโนรานะครับอย่างวันนี้นัดกันมาถึงวัดเขียนบางแก้วตั้งแต่9 โมงเช้าเลยนะครับเมื่อวานก็มาถึงที่นี่แล้วก็ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าจะมายาวๆเลยไปถึงวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานครับเพราะไม่ง่ายเลยที่จะหาที่เรียนท่ารำโนราที่สอนกันแบบตัวต่อตัว น้องๆบอกนะครับว่าถึงจะได้เรียนโนราในคาบเรียนวิชานาฏศิลป์มาบ้าง แต่ว่าการได้วิชาจากครูนาฏศิลป์ที่เป็นศิษย์เอกอีกคนของครูธรรมนิตศิลปินแห่งชาติ ก็ทำให้ทุกคนบอกเลยว่าตื่นเต้นมากทีเดียวครับ เมื่อวานนี้ที่มาก็คือมีการเรียนพื้นฐานท่ารำครับ ส่วนวันนี้บอกว่าต่ออีกหลายท่าเลยครับ จนคาดว่าสามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้ แล้วก็หารายได้จุนเจือตัวเองในวัยเรียนก็ถือเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครับ ที่สำคัญทุกคนต่างมีเชื้อสายโนรา การได้ต่อยอดรักษาไว้จึงไม่ใช่แค่การมีหิ้งปู่ย่าที่บ้าน แต่บางคนเขาบอกว่าตั้งใจเลยนะครับ ร่ำเรียนเพื่อที่จะเป็นโนราใหญ่ทำพิธีในโรงหมอได้ครับ
ด้านหลังไว้อาบาบาบา
คือทางบ้านเป็นเชื้อสายมโนราค่ะ แล้วที่โรงเรียนเขาก็จัดการรำด้วยค่ะ ก็เลยสนใจในด้านนี้ค่ะ
มันจะมี12ท่าครูมโนราแบบว่า แบบนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ ท่าอีกแบบหนึ่งก็แบบว่าท่าที่หนึ่งคือท่าเทพนมท่าที่สองท่าพรหมสีหน้า
เออพูดต่อพูดต่อแล้วเพื่อนจะทำข้างหลัง
แล้วก็ท่าที่สองท่าพรหมสีหน้าครับ
พรมชีหน้า
แล้วก็ท่าที่สามแม่ลายกนกครับ
แม่ลายกนกค่ะ
แล้วก็ท่าที่สี่สอดสร้อยมาลาครับ
อะไรนะ
สอดสร้อยมาลา
สนสร้อยมาลา ได้เพื่อนบอกว่าได้หมด
ก็ที่บ้านมีค่ะ มีหิ้งมโนราคือ ไว้จะขอแก้ไว้จะขอแบบว่า ถ้าบนอะไรไว้ก็มันแบบว่าบนค่าได้รับค่าราชการก็จะแก้ให้เขาค่ะ ตามประเพณีอะไรทุกปีอะ ตั้งหัวหมูตั้งอะไรให้เขา
ขณะที่อีกจุดหนึ่งพาแวะไปดูนะครับคือจุดของผ้าป่าโนรารวมใจถวายวัดนะครับก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมงาน แล้วก็มาทำบุญกันต่อเนื่องครับมีชาวบ้านในพื้นที่รุ่นคุณย่าคุณยายมาชวนทำบุญ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้ เพื่อที่จะนำรายได้มอบให้กับวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้ว โดยวันพรุ่งนี้จะช่วงเย็นนะครับจะมีการแห่ผ้าป่าด้วยครับ อ๋อโอเค อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณแม่เรียบร้อยโอเคขอบคุณมากเลยนะคะแม่เสร็จพอดีก็ถือว่าสบายหน่อยแล้วฮะแต่ว่ากิจกรรมโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินนะครับจะจัดขึ้นยาวๆเลยอย่างกิจกรรม วันนี้เองในช่วงเย็นจะมีคิวของโนราบันเทิงนะครับที่จะได้เจอกันก็คือโนราฉลวยประดิษฐ์ศิลป์นะครับแล้วก็เจอศิลปินดาราเซอร์ไพรส์นะครับก็คือพี่เอกชัยศรีวิชัยด้วย แล้วก็ช่วงค่ำนะครับก็จะเป็นคณะโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งลูกทุ่งสบายแพรเพชรนิรันดร์นะครับถ้าเกิดว่าคุณพิมพิมลหรือว่าแฟนๆสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามได้ผ่านทางไลฟ์ในเพจ Facebook ThaiPBS และก็ Thaibunterng ThaiPBS ครับ